สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวคราวของ เอส เอ ไอ ซี เอ็ม จี มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ทาง เอส เอ ไอ ซี เอ็ม จี ได้เผยภาพทีเซอร์ด้านหน้าของ SUV รุ่นใหม่นะครับ ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ สาม นะครับ ในการออกแบบของตระกูล MG ถ้าดูจากภาพทีเซอร์นะครับ กระจังหน้าที่ใหญ่แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ และไฟหน้ามีความเฉียบคม ดูเป็นวัยรุ่นมากขึ้น มีเส้นสายด้านหน้าที่ดูแปลกตา และไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี มีการจัดเรียงไฟแบบแนวตั้ง ในกรอบของไฟท้ายมีลักษณะคล้ายกับตัว mg hs นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น All New mg HS ซึ่งในการออกแบบครั้งนี้นะครับ น่าจะมีทั้งตัว SUV และตัวซีดานนะครับ ดังที่เราได้เห็นตัวภาพ เอ็ม จี ห้า ที่เผยโฉมออกมาแล้วนะครับ แต่คิดว่าภาพทีเซอร์นี้น่าจะเป็นซีดานขนาดใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รายละเอียดยังไม่มีการเปิดเผยออกมา ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่า MG เตรียมเปิดตัว เอ็ม จี ห้า ev นะครับ ตัวถัง Station Wagon นะครับ แล้วก็ SUV mg hs ตัว Plug-in Hybrid ในช่วงไตรมาสที่ สี่ นี้นะครับ มาเสริมทับตัว เอ็ม จี แซด เอส ev ซึ่งทางกลยุทธ์ของตัว MG นั้นนะครับ น่าจะทำให้เราได้เป็นเจ้าของรถ MG ev ได้ง่ายขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับ ทาง MG ได้มีการอนุมัติแผนส่งเสริมการลงทุนในโครงการรถยนต์ไฟฟ้าทั้งแบบ Plug-in Hybrid และรถยนต์ EV โดยที่จะมีการประเดิมขึ้นลายผลิต Plug-in Hybrid ก่อนนะครับ โดยจะเป็นรุ่น mg hs ในช่วงของไตรมาสที่ สี่ นี้ และในส่วนของรถยนต์ EV มีแผนที่จะเปิดตัวในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราซื้อรถ EV ของ MG แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าทาง MG มีแผนที่จะสร้างสถานีชาร์จไฟของรถยนต์ MG EV โดยแบ่งเป็น สาม เฟสนะครับ โดยในเฟสแรกนะครับ จะติดตั้งกว่า หนึ่งร้อย แห่งภายในสิ้นปีนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการติดตั้งที่โชว์รูมของ MG ทั่วประเทศ เฟสที่ สอง จะทำการร่วมมือกับพันธมิตรนะครับ เช่นสถานีบริการน้ำมัน โดยเปิดสถานีชาร์จตามถนนสายหลัก และในเฟสที่ สาม เพิ่มเติมสถานีชาร์จตามศูนย์การค้า อาคารสำนักงานและออฟฟิศเป็นต้นครับ และในปีหน้า เอ็ม จี ก็ยังมีแผนที่จะเปิดตัวรถกระบะ EV อีกรุ่นหนึ่งนะครับ และคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรถโมเดลจาก Maxus นะครับ เพราะมีหน้าตามีความสวยงาม ถ้ามีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวเราจะนำมาเสนอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ